สวัสดีค่ะ พวกเรา Papa Family Record
Papa Family Record Record Papa Family Record Record
สำหรับทริปนี้นะคะ Papa Family พามาเป็นทริปสายมูเตลูนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรานะคะทำบาปกันมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการยั่วด้วยของกินหรือยั่วด้วยสถานที่ท่องเที่ยว และวันนี้นะคะที่เรามาเป็นวัดที่พูดถึงแล้วเนี่ยใครไม่รู้จักไม่ได้เลยค่ะ วัดจุฬามณีที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนเลย รวมถึงพวกเราด้วยมาขอพรกันค่ะ นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเอง และเรานะคะก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับการเดินทางอันแสนเหนื่อยล้า เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเราจะไหว้จุดไหนบ้าง แต่เราจะต้องสงบเสงี่ยมกันนิดนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปเร็ว หลังจากที่เราได้ไหว้สักการะท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ที่อยู่ด้านหลังข้างๆโบสถ์นี้นะคะ ก็ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเป็นเทพเจ้าที่เด่นดังในเรื่องของความมั่นคงโชคลาภความร่ำรวยค่ะ ก็จะมีประชาชนเข้ามานะคะ ร่วมขอพรท่าน วันหนึ่งนี่เยอะนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย แต่ก็ที่จอดรถเต็มเลยแม่ดาเองก็ได้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งจุดองค์จริงของเขานะคะ ว่าท่านหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ 3 2 ช้าช้าช้า หลังจากที่เราไปไหว้จุดแรกมา จะบอกว่าเราบอกจุดผิด จุดนี้คือจุดแรกค่ะ และด้านหลังข้างๆโบสถ์นั่นคือจุดที่2 ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ไหว้องค์จริงของท่านนะคะ เป็นองค์เสมือนเลย ที่มาเข้าฝันเจ้าอาวาส และตรงนี้ก็จะเป็นปางของท่านนะคะ ก็จะมีหลายปางด้วยกัน ปางของท่านเนี่ยก็จะมีปางหล่อนะคะ ปางยักษ์ แล้วก็ปางสีทอง และตรงนี้ก็จะเป็นปาง เป็นยักษ์สีดำนะคะ สำหรับใครที่ศรัทธามาได้เลยนะคะ ที่ตลาดแม่กลองเลยมานิดเดียวเอง ชื่อวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ มากันเยอะๆนะคะ เพราะที่นี่สัมผัสได้ถึงความขลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ มาร่วมขอพรกันเยอะๆนะ จะได้แบบถูกหวยรวยเบอร์ เพราะว่าท่านเนี่ยให้พรทางด้านความมั่นคงร่ำรวย ก็โชคลาภด้วย หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
หลังจากที่เราออกมาจากวัดจุฬามณี เราก็มานี่เลยค่ะ ริมแม่น้ำอัมพวาตรงนี้เลย ร้านที่เรามาชื่อว่าร้าน
อัมพวาสีคาเฟ่ค่ะ
อัมพวาสีคาเฟ่อยู่ตรงโรงแรมชูชัยบุรีอัมพวา โรงแรมนี้เลย เดี๋ยวเราพาเขาไปดูเลยดีกว่าน้าอายถ่ายมาเลย ไปกันเลย เราเข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อย ชื่อร้านว่าอัมพวาสีคาเฟ่นะคะ นี่เลย อยู่บริเวณโซนโรงแรมชูชัยบุรีอัมพวานั่นเองค่ะ ร้านก็จะอยู่ติดกับคลองอัมพวาเนาะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง อ๋อใช่ ซึ่งบริเวณโซนเนี้ยก็คืออยู่ในโซนตลาดอัมพวานะคะ วันนี้นะคะวนไปดูตลาดอัมพวามาแล้ว อัมพวานั้นดูเงียบเหงามากเลย เราก็เลยไม่เข้าไป ก็เลยมาที่ร้านอาหารแห่งนี้นะเพื่อมาทานอาหารแล้วก็นั่งชิลๆนะคะ เราก็สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอาหารสำหรับเด็กๆ แล้วก็ตากล้องแล้วก็แม่ดาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราสั่งอะไรกันนะคะ ตอนนี้อาหารของพวกเรามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยของเด็กๆ ของน้องภูมิใจนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าจานใหญ่มากๆเลย เส้นหนึบกำลังดีค่ะ ดูสิ ไม่แข็งเกินไปด้วย ภูมิใจชอบมากๆเลย ต่อไปค่ะ ตัวนี้ของน้องขวัญใจ ขวัญใจเขาตั้งใจสั่งเองเลย หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ นี่ของคนสวยไปนะคะ ก็จะเป็นแกงส้มของเราสองคนนะคะ ตากล้องแล้วก็แม่ดาเอง แกงส้มกุ้งไข่ชะอมนะคะนี่ดูเข้มข้นจี๊ดจ๊าดมาก เดี๋ยวแม่ดาขอชิมก่อนคำแรก มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย
น้ำลายสอเลย คนนั่ง
เข้มข้นมากค่ะ เข้มข้นน้ำมะขามมากๆเลยนะคะ ต่อไปวันนี้ก็จะเป็นผัดผักรวมน้ำมันหอยค่ะ ดูสิโอ้ เดี๋ยวลองชิมตัวบรอกโคลีก่อนนะคะ หิวมากๆเลย นี่
เด็กๆมาแล้วตาภูมิใจ
เดี๋ยวแม่ดาป้อนนะ นี่ อ้าปากครับ อร่อย ต่อไปขวัญใจ
แล้วก็จิ้มด้วยซอสค่ะ ก็
คนนี้เขากินเผ็ดเก่งนะคะ ตอนนี้น้ำลายสอกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะ
ค่ะ
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาถ่ายรูปกันมุมนี้เลยค่ะ ริมแม่น้ำเป็นคลองอัมพวาเนาะพนักงานในร้านบอกมานะคะสำหรับวันนี้นะทริปที่เรามามูเตลูที่วัดจุฬามณีไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาแวะทานอาหารที่คาเฟ่แห่งชื่อว่าร้านอัมพวาสีคาเฟ่นั่นเองค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ให้มากันเยอะๆค่ะ เป็นการฟื้นฟูให้ตลาดน้ำอัมพวานะคะ กลับมาคึกคักได้เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปกันหมดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนจะไปกินอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกด
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
ครับ
ตีเลยครับ ตีแรงๆเลย ตีไปตรงกลางลูก ไปตีไปตรงกลางลูก ร้านชูชัยศรีที่โรงแรมใจช่วยเลือกให้แม่ดาหน่อยได้ไหมเอาองค์ไหนสีเนี้ยสี
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันแต่ภูมิใจเลือกให้แม่ดาหน่อยครับ เอาอันไหนหยิบมาเลยหยิบอันไหนโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน อัมพวา เอาไปก่อน เป็นไรอ่ะ
ขาหลอย
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขาหลอยแป๊บเดียว
ขาลอยขาลอย